แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธอ่ะเขาไม่เคยขวางเรื่องพวกนี้นะ
ไม่เคยปฏิเสธ
ไม่เคยปฏิเสธเรื่องว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาฟ้าดินมีจริงหรือเปล่า ไม่ได้มีปัญหานะ
อ่า
แต่ไม่ได้หวัง ขอ กำลังใจ
มีการขอเหมือนกันแต่คนละรูปแบบ
ขอกำลังใจเห็นเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลแล้วรู้สึกว่าอยากประพฤติตามอยากปฏิบัติตาม
อ่า
อย่างนี้โอเคเนาะ แล้วให้แบบคงคอนเซ็ปต์ไว้ว่าสิ่งใดก็ตามที่ทำให้เราหยุดการกระทำหยุดความเพียร
ครับ
ไม่เพียรพยายามไม่สนับสนุนในการกระทำ ไม่เอา
อืม
สิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วเคารพแล้วบูชาแล้ว กราบไหว้แล้วอ่ะมีความหวังแล้ว ทำให้เราไม่หยุดความเพียร
เป็นตัวขับเคลื่อน
ไม่หยุดการกระทำ
ครับ
หนำซ้ำทำให้เราเกิดความเพียรมากกว่าเดิม
อ่า
สิ่งนั้นสมควรบูชา สมควรเคารพ
กราบไหว้
สมควรปฏิบัติตาม
อืม
ไม่เกิดความเพียรไม่เอา
ครับ
เกิดความเพียรเอา
อืม
อืม
ไม่ยากมีแค่นี้เลย
ครับ
นี่สูตรเริ่มตรงไง
อืม
อืม
งั้นแอบถามพี่บีถ้าเกิดสมมติคนเหล่านั้นเขาไปเคารพ องค์เทพอะไรก็ไม่รู้แต่มันสามารถทำให้เขามีความเพียรมีความพยายามได้อย่างนั้นสมยังสมควรกราบไหว้อยู่ไหมฮะ
ก็ดีก็ยังดีกว่าเงี้ย
ก็ดีสำหรับเขา
อ่า
มันต้องตอบว่ามันได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปในเรื่องรายละเอียดอย่าไปพูดมัน
อืม ครับ
เดี๋ยวทัวร์ลงอีก
โอเค
งั้นมากไปกว่านั้นในทางพุทธศาสนาก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องราวเหล่านี้
นะฮะ
ดวงชะตาเทพเทวดาพระนิพพานเปล่าแต่จะไม่เสียเวลามาถกเถียงกันเด็ดขาด
อ่
อืม
โคตรเสียเวลาเลยจะมาเถียงกันว่ามีจริงไหมไหนพิสูจน์ดิ
า
ไอ้นี่ก็บอกไม่เชื่อ
อืมอืม
ไม่เชื่อไงไม่เชื่อไอ้นี่บอกมีนะเชื่อเหอะ
อืม
เสียเวลามาก
เถียงไปก็หาคำตอบไม่ได้ไม่จบสิ้น
ฤทธิ์มีจริงหรือเปล่า
อ่า
อย่างเงี้ยครูบาอาจารย์มีจริงไหมอรหันต์มีจริงไหมเป็นยังไงไหนเอามาพิสูจน์ดินู่นเนี่ยเถียงให้ตายไปก็เท่านั้นแหละ
อืม
ครับ
ไม่เสียเวลาเถียง
อืม
ใครเชื่อก็ช่างไม่เชื่อก็ช่างเทพมีจริงก็ช่างไม่มีจริงก็ช่างต่อให้มีจริงก็ไม่พึ่ง
อืม
ถ้าหลักเนี้ยมันชัดเจนศูนย์ตรงแน่นอน
ครับ
ตรงเป๊ะเลยไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแน่นอน
อืม
หมุดก็ชัดเจนมากเพราะเราบอกชัดเจนว่าไม่เถียงนะคุณเชื่อก็คือเชื่อไป
ยอมรับว่ามีอยู่
มีก็คือมีไงแต่ไม่หวังพึ่งเพราะเราต้องพึ่งตัวเราเอง
อืม ตัวเราเอง อ่
อืม
จัดการด้วยตัวเองไม่รอลงมือปฏิบัติทันที
า ทันที อืม
ไม่รอมานั่งพิสูจน์กันไม่รอมาถกเถียงกัน
อื
คือมันเหมือนกับประมาณว่าถ้าพิสูจน์แล้วมีจริงถึงจะทำอย่างเงี้ย
ม อืม
เพื่ออะไรอ่ะ
พิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำบางที
เสียเวลา
ถ้าคุณใช้เวลาพิสูจน์อีก50-60 ปีตายก่อนแล้ว ไม่ได้ทำสักที
เพราะนั้นไม่ต้องเสียเวลามาพิสูจน์
ครับ
ทำเลย
อืม
อีกเรื่องนึงที่อยากชวนคิดซึ่งอันนี้ชวนดราม่าเหมือนกันอยากให้ช่วยคิดว่า เท่าที่เราศึกษามานะซึ่งตำราอาจจะไม่ตรงกันนะ
ครับผม
อืม
ในตลอด 45 พรรษาที่พระพุทธเจ้าพระชนชีพอยู่ ตั้งแต่ประสูติ มาเรื่อยๆเอาเป็นว่านับตั้งแต่ตอนนี้แล้วกันตั้งแต่ตอนตรัสรู้แล้ว
ครับ
จนปรินิพพานเนี่ย พระพุทธเจ้าเคยแก้ปัญหาให้ใครใครเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีจะกินเจ็บไข้ได้ป่วยคนตายมาหาแล้วพระพุทธเจ้าใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการช่วยไหม ไม่ที่พูดเนี่ยไม่ได้ชวนดราม่านะแต่อยากให้แบบว่าค่อยๆลองพิจารณาดูนิดนึง
ครับ อืม
สมมุติว่าอย่าลืมนะเราบอกว่า พระโมคคัลลานะคือพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ใช่ไหม
ผู้มีฤทธิ์สูงสุด
ใช่ครับ
แต่พระโมคคัลลานะบอกว่าโอ้โหจะเทียบกับพระพุทธเจ้าแล้วอ่ะกระติ้วเดียว
คือตอนนี้
อืม
แปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนที่มีฤทธิ์มโหฬารมหาศาล
ครับ
ทำไมไม่ใช้อ่ะ ทำไมมีคนตายมาท่านไม่แบบโอมมฤคกึ๋ยแล้วก็เปี้ยงฟื้น
ฟื้น
ไม่เห็นทำเลย
อืม
คน เจ็บไข้ได้ป่วยท่านไม่ได้แบบฟริ้งหาย ถูกปะ
ครับ
คนไม่มีจะกินท่านไม่ได้เสกทองให้
อืม
เฮ้ยทำไมไม่ทำอ่ะ แล้วเรื่องในพาหุงอ่ะ
อืมครับผม
จริงหรือเปล่า
อ่
อืม
มีใครกล้าตอบว่าจริงบ้าง
า
บทพาหุงเป็นบทที่ดีมากนะ
ครับ
ใช่
เป็นบทที่ควรจะสวด
อืม
คือใครไม่สวดไม่เป็นไรนะแต่ว่าสวดเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราเข้าใจแก่นแท้ของมันว่าพระพุทธเจ้าผจญมาในความหมายนี่คือทุกข์
อืม
ทุกข์แบบไหนท่านใช้ข้อธรรมอันไหนมาจัดการ
ความเปรียบเปรย
เปรียบเปยเป็นบุคลาธิสถานบ้างเป็นอะไรบ้างเพื่อให้เห็นภาพบ้างแต่ไอ้เรื่องราวที่แบบมีพรหม
อืม ให้เห็นภาพ
พกาพรหม
อืม
อืม
เดินบนหัวนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย จริงหรือเปล่า ไม่รู้แต่เอาข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นที่เห็นปรากฏเป็นหลักฐาน
อืม
มีบันทึกที่แท้จริงที่เป็นหลักฐาน มีไหมเรื่องแบบเนี้ย
มีแต่เรื่องใช้ปัญญาในการสอนนะ
ใช่ไหมไม่เห็นมีเลยว่าแบบอ่ะ พระนางลูกตาย เสกปรึ้งเอาเมล็ดประกาศปรึ้งฟื้นไม่มีตัวท่านเองป่วย
อืม
เป็นโรคบิด จะเสียชีวิตปริ้งหายได้นี่ ทำไมท่านไม่เหาะปรึ้งไปโผล่นั้น
อืม
ใช่ไหม ไม่เห็นเคยทำเลย
ครับ อืม
มีเรื่องมะม่วงเลยด้วย
ไม่เคยทำเลยอ่ะ
เหมือนเรื่องราวที่ record ก็จะเป็นคำสอนซะมากกว่า
เรื่องมะม่วง
ใช่
ต้นมะม่วง
อันนี้เป็นคำถามชวนดราม่าแต่ว่าเอาเป็นว่าใครคิดยังไงลองแล้วแต่
อ่า
อ่ะลองไปคิดด
ใครชูอบคิดยังไงก็ว่าไปแต่ว่าชวนทุกเรื่องเลยชวนให้คิดแบบนิดนึงว่าจริงไหมนอ ทำไหมนอ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหมมีจริงแล้วเราควรพึ่งพาไหม
อืม
ถ้า concept เราชัดเจนเนาะเราพึ่งพาสิ่งไหนก็ตามแล้วเกิดความเพียรเอาไว้ ถ้าพึ่งพาแล้วไม่เกิดความเพียรไม่เกิดการกระทำก็อย่า และถ้าชัดเจนไปกว่านั้นหลักเรานั่นมั่นคงมากๆเลยศูนย์ถ่วงเราตรงเป๊ะมากๆเลยก็คือ สิ่งใดก็ตามต่อให้มีจริงก็ช่างสิ่งนั้นจะ มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรก็ช่าง ไม่พึ่ง
อืม
อืม
ไม่เอา เสียเวลาถกเถียงด้วยไม่ต้องไปเถียงคนเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่เราจะลงมือทำทันที
อืม
พึ่งตัวเองเท่านั้น
พึ่งตัวเองทันที
แบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องนับถือศาสนาพุทธก็ทำได้นะพี่บี
ถูกที่พูดมาก็ไม่ได้
อืม
ได้ทุกศาสนาเลย
เกี่ยวอะไรด้วย ใช่
ได้ทุกความเชื่อ
งั้นถ้าเราคิดถ้าเราพูดต่อว่าแบบเทวดามีจริงไหมมีก็มีดิถ้าเทวดาแล้วก็เรื่องนี้ก็เคยพูดเหมือนกันนะเรื่องเทวดาที่เคยพูดให้ฟังว่ามันก็เป็น
อืม อืม
job description ของเทวดาใช่ไหมที่เคยพูดนานมากแล้วทูตธรรมเราก็จะพูดชัดเจนว่ามนุษย์มีหน้าที่เพียรพยายามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
อืม
ครับ
เทวดาเขามีหน้าที่ช่วยเราในฐานะกำลังตามบุญตามกรรมของเรา เขาจะช่วยไม่ช่วยมันเรื่องของเขา เราไม่ได้
บังคับเขาไม่ได้
มีหน้าที่ไปอ้อนวอนขอร้อง
อืม
มันเสียระบบอ่ะ มันเสีย management มากๆอ่ะ
เออ
งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าคนชั่ว ไปสวดอ้อนวอนขอร้องเทวดา
อืม
เทวดาโดนสปอยได้เครื่องเส้นก็ช่วยเหรอ
ง่ายไปหรือเปล่า
แล้วไอ้คนดีทำคุณงามความดีขยันหมั่นเพียรมาทั้งชีวิต
อืม
ไม่รู้ว่ามีเทวดาอยู่อ่ะ แต่เป็นคนดีอ่ะ
ครับ
แต่ไม่เคยเซ่นไหว้ไม่ช่วยเหรอ
อืม
อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมัน ระบบการจัดการน่าจะผิดเพี้ยน
ครับ
แล้วเทวดาเองก็นิสัยไม่ดีสมมติเทวดาที่ไม่ดีแล้วก็รับแต่เครื่องเซ่นแล้วช่วยใครถวายของชอบก็ช่วยก็ช่วยก็ช่วยก็ตัวเองก็มีกิเลสใช่ไหมก็เป็นเทวดาชั้นต่ำ
เออ อ่า
บอกเลยนี่คือเทวดาชั้นต่ำไม่เหมาะสมเลยกราบไหว้ไม่ได้ต้องอ้อนวอนขอร้องมาไหว้ไหว้กู
ก็ไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนกราบไหว้ด้วยซ้ำอืม
ต้องดิวต้องดิวต้อง
ไหว้กู
เออ
ต้องมาไหว้มาไหว้ไอ้ไหว้นี่นะชอบอันนี้นะใครมาถูกใจรำถวายเลยนะ
มีดิว
ติดสินบนอีก
ชอบช่วยแต่คนนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ชอบ
อ่า
แล้วไอ้คนที่ทำดีๆหายไหนเอาไม่ช่วย อย่างเงี้ยไม่สมควรกราบไหว้
ครับ
อืม
อืม
ไม่ได้มีอะไรที่มีคุณธรรมความดีเลย
ครับ
กลับกันเทวดาดีๆก็มีเทวดาที่เห็นคุณงามความดีมันร้อนอ่ะเคยได้ยินเรื่องถึงแบบเก้าอี้มันร้อนอ่ะเฮ้ยมีคนทำความดีจนเทวดาต้องร้อนต้องมาช่วยอ่ะไม่ช่วยแล้วอยู่ไม่ได้อ่ะ
อืม
อืม
ไม่ทำหน้าที่อ่ะ
อันนี้ไม่ต้องขอเลย
วิมานวิมาน
ไม่ต้อง
มาช่วยเอง
ร้อน
ขอไม่ช่วยอ่ะเดือดร้อนอ่ะ
เลย อ่า
ไม่ช่วยใช่ไหมเนี่ย ไม่ด่าว่าเลยนะเขาจะแบบมันเหมือนแบบทำไมไม่ตื่นมาทำหน้าที่
ครับ เขาต้องทำหน้าที่เขาแล้วอืม
เนี่ย
อืม
อันหน้าที่เราของหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเนี่ยจริงๆมันก็ชัดเจนนะมากไปกว่านั้นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้วเจริญแล้วหรืออย่างน้อยเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องพวกนี้เราจะรู้สึกว่าเราอ่ะช่วยเทวดาได้
อืม
ยังไงอะพี่บี
ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยทำอะไรอ่ะเห็นไหมเรายังแผ่เมตตาให้เทวดาเลย
อ่า
อืม
แผ่เมตตาให้กับเทพเทวดาฟ้าดินเราให้ได้นะ
ครับ อืม
มากไปกว่านั้นอีกเวลามีเรื่องราวดีๆเราก็ชุมนุมเทวดา
เรียกมา
มาฟังมา
ฮัลโหลมานี่
มา
มาฟังธรรมดีกว่ามานะ
มา นั่งฟังธรรมกันตอนนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะพื้นที่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีครูบาอาจารย์มานะมาสอนเทศธรรมะดีๆมาฟัง
อ่า เล่าให้เขาฟังได้ อนุโมทนาสาธุไปด้วย
ใช่เราอะช่วยเขาได้ไม่ใช่เขาช่วยเราด้วยซ้ำ
อ๋อ
เพราะนั้นเราช่วยเทวดาเทวดาไม่เกี่ยวว่าเขาจะช่วยเราหรือเปล่า
อ่ามุมมองนี้น่าคิดเนาะ ครับ
ตกลงใครพึ่งใครวะเนี่ย ไม่เป็นไรยังถูกใจ พึ่งเทวดาต่อไปก็
อ่า
ได้ <laughs> ไม่เป็นไร
ก็แล้วแต่
ก็ได้
ใช่คือถ้าพึ่งเทวดาที่ถูกอ่ะเทวดาเขาก็จะต้องแบบไม่มีความจำเป็นต้องสปอยเขาอ่ะ
อืม
ไม่มีความจำเป็นต้องเอาเครื่องเซ่นอะไรเขาก็ช่วยตามกำลังของเขาเองในธรรมชาติ
อืม
ครับ
เราเกื้อหนุนกันได้ในมันเหมือนกันว่าเราอ่ะทำกุศลคือทำความเกื้อกูลตัวเองเกื้อกูลผู้อื่น ในขณะเดียวกันเราก็สามารถเกื้อกูลตัวเองและเกื้อกูลเทวดาได้ด้วย
อืม
และเทวดาเกื้อกูลตัวเองเพราะเราแผ่เมตตาให้
ครับ
อืม
ชวนมาฟังด้วย แล้วเทวดาเกื้อกูลตัวเองและเกื้อกูลเราด้วย
อืม
อืม
ก็คือให้พรเราตามกำลังบุญเราได้ด้วยงั้นนี่เราสามารถเกื้อกูลทั้งเรากับเทวดาได้ด้วยนะเว้ยเฮ้ย
อืม
อืม
ออกจะดี
ครับ
ไม่ต้องไปติดสินบน
ง่ายกว่าด้วยเนาะ
ใช่ เนาะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งฝากไว้ทิ้งไว้สุดท้าย งั้นฝากไว้ให้คิดว่า อย่าเป็นเลยอย่าเป็นเลยพระอรหันต์ อย่าเป็นเลยพระโพธิสัตว์ เป็นแล้วทุกข์ เป็นอรหันต์ก็ทุกข์เป็นโพธิสัตว์ก็ทุกข์ อย่าเป็นอะไรเลยเวลาเราพยายามเป็นอะไรก็ตามพยายามเป็นใครก็ตามยังพยายามเป็นอยู่
อืม ทุก
ทุกข์แน่นอน โอเค
อืม